เบิ่งก่อน ถ้ามันไกลโพด
ได้แล้ว
ได้บ่ สบายดีพี่น้องกินข้าวแลงกับแม่หมอนเด้อต้มไก่เด้อพี่น้องเด้อ แม่หมอนเป็นผู้ต้มไก่เด้อมามามากิน
สบายดี กินข้าวเด้อ
สบายดีพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อ ต้มไก่
จับไก่ในคอกนี่ล่ะน้ำบาวันเพิ่นจับไก่มาให้ต้ม มามา เอฟ ซี หักแพงเมื่อทุกคนทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศ กินกันเด้อเพื่อนเพื่อนนะคะ
เอา
น้องๆเมื่อทุกคนเนาะ ลูกหลานเมื่อทุกคน มา มากินกัน
มือนี่ก็เขามาปั่นกัน ต้มไก่นะสู่เขา
มือปั่นเข่ามันบ่
จับไก่แล้ว สวยผู้ได้แหละ
ปั่นเข่าขา ขาไก่ให้เขากินอีกแล้วนะ
สวยเขาจะมาเขาเขายังปั่นเขาอยู่หน้า
โอ้ยเขากินแล้วเขากันเลย
โทรเขาโทรบอกเลย
อืม
ผู้นี้แหละมาแต่รวม ผู้นี้มาแต่รวม
บ่กินบ่กิน
บ่
มามา
เราคือบ่อยากกินหยัง
บ่ได้กินหยัง
กินหยังแหละ คือบ่อยากเขา
เวลากลุ่มโทรรวมมาเลย ที่นี่มาแต่รวมเพื่อไปปั่นหน้า
สินค้าคนได้จากบาท
เขาฆ่า ปั่นหน้าเขาหน้า
เนี่ย
ของอ้ายบ่กินปะ ของอ้าย
โอ้ยผักกินข้าว
คือจะอิ่มแล้วเนาะ กินโทรศัพท์แล้วเลยเนาะ
อืมเห็นโทรศัพท์
เป็นจับโทร จับโทรศัพท์แล้วแล้ว
เขาเวิร์กให้จุ่มหน้า เทียมเขา
ปั่นข้าวหน้าเขาเองบ่
บ้างนะหาสีมันตอนสีมันนะนี่เด่นแค่นี่นี่ นี่ตอนค้านี่ อืมอ่ะอืม
เจียวน้ำปลาเลย
เจียวน้ำปลา เจียวส้มเจียวมะนาว เอาซื้อคือบ่อยากปะต้มไก่ปะโต๊ะบ่อยากต้มไก่
มาแล้ว
อยากกินยังล่ะ ขัวไข่กินบ้าง
อยากก็กิน นั่งอยู่ใคร
นั่งบ่ไข่โอ้โหไม่ได้เบิ่ง
มันเบิดแล้วนั่งหน่วยเดียวมันเบิดแล้ว
ฮะมาละ ที่เราไปหาการจะก็ได้เนาะเสียงห้องแซว
อืม เจ้า
เอาเสียงซับกันเอาเข้าไปก้านเอากลางคืนนะ แม่ค้าเข้ามาขาย
เขาจะบอกครับ อากาศ เมื่อก็แม่ เรียกตัวผู้
อืมได้ตัวผู้
ขุดอ้อมยังไงตัวแม่ของตัวผู้ออก
ตัวแม่เขาอยู่ในหูเข้าไป
งานนี่มันไข่
ไข่สอนกันแล้ว
มันตัวแม่เขามั้ง
ต้มเบิ่ง ต้มเบิ่งบ่ได้นะ
อืม
ในหมอย่างได้จงมาให้ดิสอนจบเลย ในหมอย่างอยู่ เขาต้มมือโตเลยนะ
อืม
เขาไม่ได้จงนะ เขาต้มมืดเลย ไก่ตัวหนึ่งต้มมืด
ผมบ่เคยส่งเชียว
อืม
อยากกิน
แล้วกินยังว่าอิ่ม
ในเฮือนนี่ฮะ กระปูตัวหนึ่งก็อิ่ม ไก่ตัวบางใหญ่ก็อิ่ม ปลาทูตัวหนึ่งก็อิ่ม ในเฮือนอันนี้นะกินของกินนะ บ่มีเหลือ ขาไก่ตัวบางใหญ่ เที่ยง ขาไปแล้ว
จำเจียวกระแซ่บ
ก็เขาอยากกินปลาให้เขาเอามองมาใส่เอาแต่เขาบ่อยากกินไก่นี่ โทรปันเขา
โทรบอกเขามองมาแหละเอาปลามาอื่น คอยก็จะได้ปลามากินคือกันในมืออื่น ตอนเที่ยงให้เขาเมื่อ ซึ่งเขาเที่ยงคอยเมื่อ
เออ
มืออื่นนะเขาเมื่อมืออื่นนะ
แต่ตัวที่ได้ความมาอันพวกกัน แล้วปันพูดนักมันมาเขาว่าว่า ร่วมกับเพื่อนกันว่าร่วมแต่เถื่อน นะ เมื่อที่เข้าเดียวเดี๋ยวดุนนะรวม เกิดจนเพน
เจ็ดโมงบ่
ญี่ปุ่นมา คนญี่ปุ่นเข้ามา วิชาการมา
เรื่องยังเรื่องนักแสดงบอก
พวกซอยเรือพวกกลุ่มซอยเรือ กลุ่มญี่ปุ่น
เรื่องหน้าแรงนี่
เมื่อซอยเรือแล้ว มันออกทุนให้ส่งทุนมาขึ้นซื้อ
เออ
มันซื้อปุ๋ยให้
เออ
เนี่ยแล้วก็มันให้ความรู้ วิธีปลูกข้าว ปลูกท่านท่านี้กล้าตกธนวันท่านี้วัน ดำห่างท่านั้นท่านี้มันบอก
เออนอนในขางขับเนาะ
กับวิธีเห็ดปุ๋ยหมักปุ๋ยยังไงมันบอกมั้ย
อืม เวลาให้เขางามแบบนั้นเขาสิงาม
อืม
เออ
เป็นสูตร ยา ปุ๋ยบำรุง
ถึงหน้าแรงเรือนไหนเรื่องสุกการ
บอกเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็ได้เขาจะมีโอกาสเดี๋ยวนี้ก็ได้คือแล้วเดี๋ยวนี้ตกแล้วก็ได้
เออแบบว่าหาแล้วแล้วเนี่ยตกกาตอนก็ได้
เห็นแล้วละเขาจะมีเงื่อนไขมันไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะ
เออ
มีเงื่อนไขของเจ้าสำคัญคือเงื่อนไขเจ้า เพียงพอบ่นะ
อยากพักผ่อนในแหละเนาะ
กันท่าเขาก็พูดแล้วท่าเขาเป็นมากมาพูดแล้ว
เรื่องค่ะ
หวาน
คือเขามีน้ำเพียงพอไปเสียตกแล้วก็
อืมน้ำทองเขามี น้องสะมี
แล้วนั่นก็ ไม่ได้แผ่นบ่มีเงินซื้อแผ่นโซลาร์เซลล์ แผ่นแสง มันจะหมดเปลืองน้ำมัน
ใช้ของเก่าเองค่ะ
ดูดน้ำเงินมันถือเป็นพ่อนะแผ่นน้อย
แทนเจ้าเองค่ะ
ขายละ
ไม่ใช่ตัวใหญ่คือ
ใส่เรื่องหามันพ่อ ดูดน้ำ
ต้มเปื่อยได้เหมือนเหมือนน้ำต้มเปื่อย
ไม่ใช่แทนตอนนั้นลงทุนหกหมื่นบาทผมทั้งทางน้ำ บาดาลนะ เขาให้เอามาเป็นชุดโลด ได้มันก็มาครับ แผ่นโลดมาไปซื้อได้ทุกที่มาประกอบของมัน มันมาเป็นชุดของมัน
อ๋อ
เครื่องปั๊มน้ำมัน กับแผ่น ดูดน้ำมันสบายมือเชือนมันอันนี้โอ้ยมันขึ้นปีนี้อันตรายสุด เรื่องขนาดนั้นมันขึ้นเลย
อืม
ไอ้สั่งก็สิบปลายพัน กระส่วนกระสิบเคยก็
เอาคลิปนี้ก็
ถึงว่า
แม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ส่องน้องน้องพิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ บาย
บ๊ายบาย